กินไอติมไหมคะ
เจ็บ
กินไหมคะ
ที่
ชอบไหมคะ ชอบกินไอติมไหมคะ เดี๋ยวแม่แกะให้
เกะ
นั่งรอ น้องคินคอยลูก
ไก่
คอยได้ไหมคะ
ไก่
คอยได้เนาะ รอ นั่งคอยไง ไหนบอกคอยได้ไง นั่งสิลูก เช็ดปากก่อน
อามัม
มามามรักแม่ไหม
ตา
<laughs> อยากกินไหม
ตา
<laughs> ทำได้ทุกอย่างค่ะ รอแม่คอยลูกคอย แม่ให้ แม่บอกแล้วไงว่าแม่ให้
กู
ทำไงก่อน
ตา
นั่งดีๆ กินดีๆ
หนู
อร่อยไหม อร่อยไหม ชอบไหมคะ ถูกใจไหม กินไม่พูดเลย